สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากินช็อปเที่ยวในซานตาเฟ่ให้จุใจไปเลยค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้พาเพื่อนๆไปชมโบสถ์ต่างๆที่ซานตาเฟ่มาแล้วนะคะ และเราก็ได้เห็นวัฒนธรรมที่แตกต่างออกไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเห็นให้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งศิลปะเรื่องการกินเรื่องอาหารนะคะ ศิลปะงานแฮนด์เมดแหล่งช้อปปิ้งต่างๆในตลาดชาวอินเดียแดงนะคะ แล้วก็การแสดงของชาวอินเดียแดงด้วยค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูตามมาเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่องกินกันก่อนค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ ลักก็หิวมากๆแล้วค่ะ ในซานตาเฟ่นะคะ มีหลายร้านให้เลือกนั่งกินมากๆเลยนะคะ ทั้ง indoor outdoor และแต่ละร้านนะคะ ก็มีชื่อเสียงนะคะ บรรยากาศน่านั่งมากๆนะคะ เราเนี่ยได้ไปลองทานแล้วหลายร้านนะคะ ทั้งสไตล์เม็กซิกัน อิตาลี ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็จะขอรวบยอดมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ถึงความพิเศษนะคะของศิลปะอาหารที่นี่ค่ะ และที่โดดเด่นมากที่สุดนะคะ ก็คืออาหารเม็กซิกันดั้งเดิมค่ะ ที่นี่จะไม่เหมือนใครเลยนะคะ ก็คือจะมีเมนูที่เขาเรียกว่าฮาลาเพโญคริสต์มาสค่ะ มีพริกนะคะสองสี พริกที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นพริกหยวกสีแดงสีเขียวนะคะ จัดเสิร์ฟนะคะ ในจานเดียวกันค่ะ ราดบนโรตีนะคะ ซึ่งข้างในโรตีเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเนื้อสัตว์ค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะว่าเราชอบเนื้ออะไรนะคะ ซอสเนี่ยเขาก็จะมีพร้อมถั่วนะคะ มาเป็นข้างเคียงให้เรานะคะ แล้วก็จะมีทั้งถั่วดำนะคะ ถั่วขาวนะคะ ตามแต่เราจะเลือกเลยค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ ก็จะออกเผ็ดนิดๆค่ะ แล้วก็มีสีสันที่สวยงามมากๆเลยค่ะ หลังจากที่พวกเราอิ่มท้องกันเรียบร้อยนะคะ ก็เดินออกมาช้อปปิ้งรอบๆจัตุรัสและก็โบสถ์ค่ะ รอบๆเนี่ยก็จะมีของขายมากมายเลยนะคะ ทั้งงานศิลปะนะคะ งานแฮนด์เมดของชาวพื้นเมืองอินเดียแดงนะคะ แล้วก็มีร้านแกลเลอรี่มากมายเรียงกันไปนะคะ ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ แห่งในเมืองนี้ค่ะ เรียกได้ว่าจุใจกันไปเลยนะคะ สำหรับคนชอบงานศิลปะค่ะ จนเมืองนี้นะคะ ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นเมืองที่ดีที่สุดในโลกนะคะ สำหรับหอศิลป์แล้วก็พิพิธภัณฑ์ค่ะ และหากใครนะคะ ที่เป็นแฟนซีรีส์เรื่อง Game of Thrones นะคะ ก็จะต้องไปตามรอยผู้เขียน จอร์จ มาร์ติน นะคะ ซึ่งเขาอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วเขาก็มีพิพิธภัณฑ์เป็นของตัวเองด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่ซานตาเฟ่นี่แหละค่ะ นอกจากมีหอศิลป์มากมายแล้วนะคะ ระหว่างเดินไปก็ช็อปไปนะคะ กับงาน handmade ศิลปะของชาวพื้นเมืองอินเดียแดงนะคะ ชาวอินเดียแดงที่มีอยู่มากที่สุดในสหรัฐอเมริกานะคะ คืออยู่ที่นี่ค่ะ โดยมีชนเผ่านะคะ สูงสุดถึง ยี่สิบสาม ชนเผ่านะคะ เป็นชุมชนที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ตั้งแต่เคยเห็นมาเลยค่ะ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าชาวอินเดียแดงที่เรียกกันที่นี่นะคะ เขาจะเรียกกันว่า Native American หรือว่าชนพื้นเมืองอเมริกันค่ะ พวกเขานะคะก็จะมาวางขายสินค้านะคะ ที่ตลาดนัด สำหรับสถานที่ของตลาดนัดนะคะ ก็จะตั้งอยู่นะคะ บนพื้นที่ของ Palace of the Governors นะคะ ซึ่งเป็นทั้ง museum ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอดีตวังของเจ้าเมืองเก่านะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เห็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นงาน handmade งานจิวเวลรี่นะคะ มีงานผ้าทอผ้านะคะ แล้วก็จะมีงานที่เป็นศิลปะเฉพาะตัวอย่างเช่นการปั้นดินเผา เป็นหม้อ เป็นไห เป็นอุปกรณ์เก็บของนะคะ แล้วก็คล้ายๆกับต่างจังหวัดบ้านเราเลยนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ พวก turquoise ที่มันเป็นจิวเวลรี่เนี่ย ส่วนตัวแล้วชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ภาพค่อนข้างสั่นนะคะ แล้วก็เราพยายามจะไม่ถ่ายหน้าคนนะคะ เพราะว่าเอ่อชาวอินเดียแดงเนี่ยก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยนะคะ เพราะเขาไม่ชอบถ่ายรูปนะคะ เราก็จะพยายามจะถ่ายที่ของที่เขาขายนะคะ แล้วก็ชาวอินเดียแดงที่นั่งอยู่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือชนเผ่าทั้งหลายนะคะ ที่มาเป็นชุมชนเลยนะคะ แล้วก็มานั่งขายของกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ และภาษาที่เขาใช้ก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวให้ชมภาพไปเรื่อยๆนะคะ
How are you today? Good.
We're just trying to warm up too.
Pardon me?
We're trying to warm up too.
Oh, yeah. <laughs> You do jumping jacks.
That's where I grew up. Have a good day.
You as well.
Morning. Hi. How are you? You do the braces too.
Yeah. I'm, I'm looking kind of like for one that my mom had like back in eighteen hundred.
Hanging out.
You don't tell her yet when you give her, send to her.
Mommy told her.
Send here, from here, do you know?
Bear country. I should get her a souvenir also in a cup. Oh, I can even get her a backpack. Here's a whole store.
Come on, Jimmy, get
Here's something I want here. I like it.
หลังจากที่เราช้อปปิ้งอย่างจุใจแล้วนะคะ เราก็จะต้องไปดูการแสดงค่ะ ของชาวพื้นเมืองอินเดียแดงนะคะ ในซานตาเฟ่พลาซ่าค่ะ ซึ่งเผ่าที่จะมาแสดงในวันนี้นะคะ ก็คือเผ่าเพรโบค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเพื่อนๆจะได้เพลิดเพลินกับการแสดงนะคะ แล้วก็การช้อปปิ้งในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย